ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชม อยู่ในขณะนี้นะครับ ผมก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมวันนี้ก็ ร้อนมากนะครับ ผมก็มาดูสูตรหวยแม่นๆกันนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร 2 ตัวล่างนะครับ ชุดเดียว นะครับ ผมก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สูตร 2 ตัวล่างสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ผมคำนวณย้อนหลัง 3 งวด นะครับ เป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลักหมื่น บวกหลักหมื่นนะครับ บวกกัน 3 ครั้งนะครับ บวก 10 ล่าง บวก 10 ล่าง บวกด้วย 2 คงที่นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก 10 นะครับ ต่อไปนะครับ หลักร้อยบน บวกหน่วยบน บวก 10 ล่าง บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง บวกด้วย 2 คงที่นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับ <coughs> นะครับผม <coughs> ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผม นะครับคำนวณหาผลลัพธ์ใน หลัก 10นะครับ เราก็ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกกัน 3 ครั้งนะครับ ก็คือเลข 6 บวก 10 ล่าง 2 ครั้งก็คือเลข 0นะครับ แล้วก็บวกด้วย 2 คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก 10 6 บวก 6 บวก 6 บวก 0 บวก 0 บวก 2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ 20นะครับ เราก็จะได้เลข 0นะครับมาในหลัก 10 นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับ ผมเราก็ใช้หลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข 9 บวกหน่วยบนนะครับ ก็คือเลข 5 บวก 10 ล่าง 2 ครั้งก็คือเลข 0 นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ9บวก5บวก0บวก0บวก7บวก2นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ23นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลักหน่วยนะครับผม ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ0 3นะครับเลข0ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข3ก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับก็คือ03นะครับในสูตรชุดเดียว นะครับ มาดูในงวดต่อไปนะครับ ผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้ หลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งก็คือเลข3นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 0ขออภัยนะครับ3บวก3บวก3บวก0บวก0บวก2นะครับเราก็จะได้11นะครับ เราก็จะได้เลข1นะครับมาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราก็ใช้หลัก ร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวกหน่วยบนก็คือเลข7บวก10ล่างนะครับ2ครั้งก็คือเลข0นะครับบวกด้วย2บวกหน่วยล่างนะครับ1ครั้งก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ8บวก7บวก0บวก0บวก3บวก2นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ20นะครับเราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับ2ตัว ครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ1 0นะครับ เลข1ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข0ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ10นะครับในสูตรชุดเดียวนะครับ นะครับผมมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักหมื่น บวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข7บวก10ล่างนะครับ2ครั้งก็คือเลข1นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 7บวก7บวก7บวก1บวก1บวก2นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ25นะครับ เราก็จะได้เลข5มาในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับเราก็ใช้หลัก ร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลข6บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข8บวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข1นะครับบวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ6บวก8บวก1บวก1บวก0บวก2นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ18นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมด นะครับ2ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ5 8นะครับเลข5ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข8ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับก็คือ58ในสูตรชุดเดียว นะครับ นะครับผมในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวด นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับวันนี้ก็ร้อนมากนะครับ วันนี้ก็ไม่มีเสียงนะครับผม นะครับก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมา ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ ผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักหมื่น นะครับบวกกัน3ครั้งก็คือเลข9นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 9บวก9บวก9บวก5บวก5บวก2นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ39นะครับ เราก็ จะได้เลข9นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับมาในหลัก10หลัก10 <coughs> นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับเราก็ใช้หลักร้อยบน นะครับก็คือเลข9บวกหน่วยบนนะครับก็คือเลข9นะครับบวก10ล่าง2ครั้งก็คือเลข5บวกหน่วยล่าง1ครั้งก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ9บวก9บวก5บวก5บวก8บวก2นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ38นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัว ครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมก็คือ98นะครับ9889นะครับเลขสวยนะครับผม นะครับก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ 8998 นะครับผม จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกัน นะครับส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ